ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยครับวันนี้ก็ จะมา เรียกว่าเป็น ปลุกตำนานรุ่นเก่า นี่ผมไปเจอคลิปอยู่คลิปหนึ่งก็ นี่มันเป็น ไม่ได้คลิปเป็นรูปในตำนานเลย เป็นใช้กระทิงแดง ผสมกับวิกกี้35เอ้ยผสม35ผสมเลย
กระทิงแดงผสม35ดีกรีรสชาติเหมือนวิสกี้ประหยัดดีจริงๆ
ดีจริงๆ ปลุกตำนานปลุกตำนาน ปลุกตำนานสักหน่อยนึงเดี๋ยวมาลองดูว่ารสชาติเป็นยังไง ตำนานรุ่นเก่า เย้ มาลองกันเลยก็เป็น อันนี้เขาเรียกว่าน้ำ สวรรค์น้ำสวรรค์ ชาวบ้านเรียกน้ำสวรรค์
เฮ้ยพอเดี๋ยวตาย
กระทิงแดง ในตำนาน วิกกี้เมืองนอกเมืองนอกเคยเจอเมืองไทยหน่อย
โอ้ ของแท้ตัวนี้
เป็นไงเอากินก่อนกินก่อน กินเป็นยังไง
กินก็ดีดีกว่ากิน น้ำสวรรค์เปล่าๆ โอเคเลย
เออ แล้วรสชาติอ่ะ
วิกกี้เมืองไทยครับพูดงี้วิกกี้เมืองไทย ลอง
กลิ่นคล้ายๆกลิ่นของบ้านเราเราต้องมาชิมรสชาติกัน ว่าจะของไทยหรือของนอก เห็นเขาว่าของนอกดีๆเนี่ยแหละ
ก็คือ กินน้ำสวรรค์เนี่ยแหละ
เฮ้ยได้ อร่อยเลย หมดแก้วแล้วกัน เฮ้ยชอบ
ใช่อ่ะ
เออ
อร่อยอยู่นะ
อร่อยว่ะ ได้ว่ะได้ว่ะ
ลองดูได้ครับ แต่ คนจริงต้อง ของจริงต้องลองได้ วิกกี้เมืองไทย ปลุกตำนานครับ ได้ไหม
บอก
เหมือนเอ็มมาวะ
ไอ้พวกเนี้ยมันรสชาติเหมือนกันอยู่แล้ว
ทำไมก็ปกติอ่ะ
มันก็ปกติอะทำไมไม่งั้นเขาจะมาผสม ไอ้พวกM100
วิสกี้เมืองไทยนี่มันรูปอะไรวะรูปเรือปะ
ใช่ อันนั้นเขาเรียกบลัดดี
บาลักดี
บลัดดี
บัลลักดี
ดีเจนซี่ไง
ดีเจนซี่นี่ของใคร
ของไทยเนี่ย
ของไทยเหมือนกันเหรอ
บลัดดี หรือเขาเรียกกันวิกกี้อ่ะ แล้วก็ไอ้อันนั้นที่เป็นรูปเรือเขาเรียกอะไรว่ายี่ห้ออะไรวะกูมีอยู่ ในห้องอ่ะแต่หมดไปแล้วเหลือแต่ขวด เขาเรียกอะไรวะ ไอ้เหี้ยอันนี้จำไม่ได้ละ แต่อร่อย อันนี้ก็อร่อย วาเลนไทน์
วาเลนไทน์
เออ วาเลนไทน์
แต่เรือใบนี่แบรนด์คนไทย
คนไทยคนไทย
วิกกี้ ประวัติเอาประวัติอันนี้ก็เลยประวัติรวงข้าว สุราขาวนะประวัติสุราขาว สุราขาวหรือเหล้าขาวคือสุรากัน ที่ปราศจากเครื่องย้อม หรือสิ่งผสมปรุงแต่ง
โยมา
มีแรงแอลกอฮอล์
ไม่
ต่ำกว่า30ดีกรีเป็นสุราที่ได้รับจากการควบคุมหมัก และกลั่นอย่างพิถีพิถัน มีการตรวจสอบ รับการอนุญาตจาก กรมอุตสาหกรรมน้ำ นำมาใช้ปรุงแต่งปรับเป็นดีกรีสุราเป็นน้ำ ที่สะอาด ปราศจากแร่ธาตุจึงทำให้ได้น้ำสุรา ใส รสชาติ ชวนดื่ม
Wow!
สาระมาบอกได้หน่อยนะ กินอย่างเดียวไม่มีสาระ ประมาณนี้ ประวัตินะ โอ้แต่คน <coughs> คิดได้ไงแม่ง เอามาผสมกับกระทิงแดง เป็นวิสกี้ แดงผสม35ดีกรีรสชาติเหมือนวิสกี้ไปจากดีจริงๆ มีบอกอันนี้ด้วยอะไรวะ ระวังพิษสุรา ทำอันตรายตับ ถ้าเลิกดื่มไม่ได้ ควรผสมกระทิงแดงทุกครั้งเพราะกระทิงแดง มีอะไรวะมียอดอาหารบำรุงตับ โปรโมทเก่งยิ่งหลาย
ก็เหมือนโฆษณาสมัยเนี่ยที่มันบอกว่าบุหรี่ไม่ดีต่อสุขภาพถ้าเลยอยู่ไม่ได้ร้านปลามีขายนะลูก
บุหรี่เลิกสูบไม่ได้แต่ร้านป้ามีขาย
บุหรี่มันไม่ดีเลิกได้เลิก
บุหรี่ไม่ดี <laughs> เลิกได้ก็เลิกซะ
แต่เลิกไม่ได้ร้านป้ามีขาย
<laughs>
ติดไว้หน้าร้านเลยแต่หลังป้ายในเฮียร้านอันนี้ตู้บุหรี่
เออ ก็แต่ก่อนมีแบบเม็ดด้วยวะ
ถึงว่าดิ มึงเนี่ยรูปนี้มันอยู่มากี่ปีแล้วกูน่าจะยังไม่เกิดหรอก
เหี้ย รูปนี้โคตรนานอ่ะ มันมีใช้กรรมยังไม่เกิดเลย
นี่มึง พ่อแม่กูเจอ
กระทิง แดงชนิดเม็ด
เมื่อกี่ปีที่แล้วอ่ะ
ปีแล้วผมไม่รู้เชีย
มีปะเจอปะ
นี่
ไม่ใช่อันนี้เจอปะ
มันเป็นเม็ดน่ากลัวมากเลย
ไหนวะ เฮีย
กระทิงแดง
โอ้
เฮ้ย
กินไม่ได้
พระเจ้าจอร์จ
มันยังมีขายอยู่อีกเหรอ
มันยอดม
หรือค้าหมดแล้
ไม่มี
าก
ว
เป็นของเก่า แต่มันเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้แล้วที่เป็นกระปุกอะ
ไม่เรา
กระปุกเป็นเม็ดอะ
ของเก่าตั้งแต่ดั้งเดิมเลยเด้
เอามายังไงอะ
ไม่ใช่ลองหาคนตอนนี้อยากรู้ว่ามันกี่ปีแล้ว ไอ
อ๋อ
โบชัวเนี่ย เราอยากรู้ว่าไอ้รูปที่เราเนี่ย
ไม่รู้ว่าแม่งกี่ปีแล้ววะ
มันกี่ปีแล้ว
โคตรนานอะ
กระทิงแดงเปิดแล้วกี่ปีอะ
แต่ขวดคล้ายๆกับขวด เหมือนกันเดะเลยไม่เหมือนไอ้ขวด ไม่เหมือนขวดปัจจุบันอะ
เออมันคล้ายๆกัน
อืม นั่งกงกันเลย กับชนิดเม็ด แต่เดี๋ยวนี้มันเป็นอย่างนี้นี่
มันเออ
ใช่ไหม แต่นี้ที่มันกินกันแล้ว
อันนี้มันเป็น ฮอน
เป็นฮอน แฮก เวียดเม็ดก็กินอยู่ก็อร่อยอยู่แล้ว
แต่เซเว่นยังไม่มีขายนะยังไม่เห็นเลยนะ
ล่ะ เม็ดอะนะ
แบบเนี้ย ฮอน
มีมั้ย
มีไหม อ้าวทำไมกูเข้าเซเว่นไม่เจอวะ
เซเว่นมี
หรือว่าหมดนะ
ไอ้กูอยากกินเนี่ย
ไอ้เหี้ยมันถุงย่างเลยจ้ะ
จะจังทำ มันจะเป็นเม็ดแบบไหนวะ จริง เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อน บ๊ายบาย คู่หน้ามาท้าท่า บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ